สวัสดีครับ ผมสนุกจาก Review Ventures นะครับ วันนี้เราอยู่กับลำโพง JBL Horizon 2 ครับ เป็นลำโพงที่มีจุดเด่นมากๆเลยตัวหนึ่ง ตัวนี้เขาเป็นลำโพงที่เน้นวางไว้บนหัวนอนโดยเฉพาะครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เขาเนี่ยคล้ายๆกระติกน้ำอันใหญ่ๆอันนึงนะครับ แล้วเขาก็จะมีข้างบนเนี่ยครับเป็นปุ่ม volume หมุนไปหมุนมาได้นะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆครับจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางๆนะครับ แล้วก็จะมี สอง ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นรูประฆังก็น่าจะเอาไว้สำหรับตั้งนาฬิกาปลุกอย่างแน่นอนครับ พอร์ตต่างๆจะอยู่ใต้เครื่องตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว antenna นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับต่อเสาอากาศสำหรับฟังวิทยุ FM นะครับ ตัวต่อมาคือ power นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตสำหรับจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้ถ้าไม่จ่ายไฟนะครับ คือถอดปลั๊กปุ๊บตัวลำโพงจะดับทันทีนะครับ สุดท้ายคือช่อง aux in นะครับสำหรับต่อตัว สามจุดห้า ไปกับอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อจ่ายเสียงเข้ามานะครับ จะกับมือถือกับเครื่องเล่นอะไรก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้เขาต้องใช้ไฟตลอดเวลาถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่เขามีช่องใส่ถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง มาด้วยนะครับ ถ่านนาฬิกากลมๆแบนๆนะครับ ที่ต้องมีนะครับคือตัวนี้เขาเอาไว้สำหรับเลี้ยงตัวนาฬิกาในเครื่องนะครับ ให้มันทำงานตลอดเวลาแม้ว่าเราจะไม่เสียบปลั๊กนะครับทำให้ต่อให้เราถอดปลั๊กแบบนี้นะครับ สมมุติเราถอดปลั๊กห้าทุ่ม เราไปเสียบใหม่ตอนแปดโมง เราเปิดเครื่องมาปุ๊บนาฬิกาก็จะตรงเป็นเวลาแปดโมงนะครับ ไม่ต้องตั้งนาฬิกาใหม่ทุกครั้งที่เสียบครับ อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าตัวนี้เขาเน้นใช้สำหรับตั้งหัวนอน เขาเลยมีพอร์ต ยู เอส บี มาอีกสองพอร์ตนะครับ ด้านข้างแบบนี้เราสามารถเสียบเพื่อชาร์จมือถือผ่านเจ้าลำโพงตัวนี้ได้เลยครับ สำหรับด้านหน้านี้นะครับที่เป็นแบบตัวสีด้านๆนะครับ เวลาเรากดข้างบนลงมาปุ๊บเนี่ยครับเขาจะมีไฟออกมานะครับ เป็นเป็นไฟที่ไม่สว่างมาก เดี๋ยวผมลองปิดไฟของผมให้ดูนะครับ อันนี้ผมปิดไฟทุกอย่างมืดสนิทเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเป็นไฟที่แบบทำให้เราพอที่จะมองเห็นบรรยากาศของห้องได้นะครับ เป็นแบบ night light เวลาสมมุติเราตื่นมากลางดึกแล้วอยากจะ มองหาสวิตช์ไฟหรืออะไรต่างๆพวกนี้ตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถกดใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะติดอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมันจะดับไปเอง อันนี้เราก็จะขอรีวิวแบบที่ค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นเจ้าหน้าจอของเขาได้สว่างขึ้นนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นคล้ายๆเป็นกระจกนะครับ แต่ว่าข้างในก็จะมีจอฝังอยู่ ตามปกตินะครับ ก็จะมีการแสดงเป็นเวลาแล้วก็วันที่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขารองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ พอกดเขาจะมีคำว่า เอฟ เอ็ม อยู่ แล้วก็จะมีคลื่นขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเมมสถานีไว้ล่วงหน้าได้สามสถานีนะครับ เลือกฟังได้เลย หรือเราจะเลือกเองสแกนเองก็ได้นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็เล่นเสียงผ่านมือถือได้เลยนะครับ เป็นเหมือนฟีเจอร์ลำโพง Bluetooth เลยเนี่ยแหละครับสำหรับเสียงตัวนี้นะครับเขาก็จะไม่ได้เน้นดีอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่าเขาเน้นอยู่บนหัวนอนนะครับ เสียงจะออกแนวเป็นฟังง่าย ไม่มีเบสตูมตามอะไรนะครับ ฟังแล้วก็กล่อมแล้วหลับ หรือว่า ใช้สำหรับฟังวิทยุเสียงก็จะค่อนข้างชัด เสียงพูดอะไรแบบนี้ก็จะชัดนะครับ หรือเสียงนาฬิกาปลุกนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียงเป็นเสียงที่แบบนุ่มนวลกว่านาฬิกาปลุกพวกราคาไม่กี่ร้อยที่เราฟังกันปกติแล้วครับ เรามาดูฟีเจอร์นาฬิกาปลุกกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเขามีสามารถตั้งไว้ล่วงหน้าได้สองอันนะครับ สำหรับมาดูกันว่าตั้งอะไรได้บ้างนะครับ เรากดค้างนะครับมันก็จะเข้าสู่โหมดตั้งค่านะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้หมุนเลือก ตั้งเวลาเป็นชั่วโมง เป็นนาทีได้นะครับ ตั้งไป เสร็จปุ๊บเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้ปลุกเป็นครั้งเดียว เป็นปลุกเฉพาะวันทำงาน ปลุกเฉพาะวันหยุด หรือปลุกทุกวันก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ แล้วก็เลือกเสียงปลุกได้ด้วยนะครับ เขามีทั้งหมดสี่เสียงให้เลือกนะครับ ที่เขามีให้มาเสร็จนะครับ อ่าแล้วก็สามารถเลือกระดับความดังได้ด้วยนะครับ ว่าจะดังแค่ไหนเดี๋ยวผมนี่ผมขอเบาๆไว้แล้วกันนะครับ ผมกลัวว่าเสียงเขาเข้ามาแล้วอาจจะโดนเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับอ่า แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเวลานาฬิกาปลุกดังนะครับ จะให้ไฟอ่ะเปิดหรือปิดนะครับนะ คือถ้าเราตั้ง ให้ปลุกกลางวันตอนเช้าแล้วอย่างนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปิดไฟเนาะครับ หรือว่าไม่อยากให้ไฟรบกวน แต่สมมุติเราอยากให้ปลุกกลางดึกเงี้ยเราอาจจะพอปลุกปุ๊บแล้วไฟติดเราจะได้มองเห็นอะไรแบบนี้ได้นะครับอ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดเปิดกดปิดได้เลยที่ปุ่มเนี่ยครับหนึ่ง กดอีกทีก็เป็นสองนี่แบบนี้เลยนะครับ จะเปิดสองอันหรืออันเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย สำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดนี้ครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ออกแบบมาดีที่สำคัญก็คือเขามีหัวแปลงมาให้ครบเลย สามารถเอาไปใช้งานได้กับทุกประเทศเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะมีปัญหานะครับ พกไปด้วย พกไปใช้ที่โรงแรมอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ สำหรับเจ้า JBL horizon 2 ตัวนี้นะครับ ผมก็ชอบมากเลย เพราะว่าฟีเจอร์มันเนี่ย ผมว่าเจ๋งมากๆเลย ตั้งหัวนอน ออกแบบก็สวยนะครับ ฟีเจอร์ก็เด็ด อยู่ราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับ ไปกดๆจิ้มๆซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบใจแต่ผมชอบมากเลยว่าจะหามาใช้เองสักตัวเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel Review ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ